โอ้ my god.
นานที่ยา ฟังบิดาบอกออกเที่ยว นะ ไม่อยากเกี่ยวกับโลกีที่หลอกหลอน แต่จำใจออกเที่ยวก่อนจะนอน โท บิดามารดอนช่าง ใจดำ จำต้องลงดอกยังกวาง เดินตามทางลองออกเที่ยว เดินคนเดียวบอกเกี่ยวยุ่งอันใดซ้ำมาต่อใหญ่ นะ ใส่บรรลุพ่อบ่ต้องยางให้เมื่อย
เออย่างไปโลดพ่อ
ไป บอกไกลพอได้นานก็พ่อหมู่วงสุรา เบิ่งเข้าภากันเฮ มวนรังงู คำว่าเอา นะ บ่พอข้าวก็ถึงมองวงสุราเบิ่งเข้าภากันเฮ มวนรังงูคำเอา นะ บางคนมา บ่หูเรื่อง จนข้อเอียงลืมผ้าผ่อน มาออกจากบ้านก็พอคนเมา ปีศาจเราเขาหลอกหลอนต้อยตีกันกับพ้องนั่นบ่มีแล้วเรื่องอาย นะ กลายออกจากวงเล่ากับแม่นสองโสเพณี ยินดนตรีปีสอง ล่อกัดใจให้หายกลุ่ม นะ นุ่มบางซุ่มกระแวเขาเพราะความเมากามกิเลสซุ่มพอห้างพอหมายก็มาเที่ยวเพื่อระบาย นะออกมาเที่ยวก็พอแต่ขี่เมา พอคนตีกันพอส่งโสไปนี่ นั่นที่ยาเหมือนกับถูกปีศาจร้ายหลอนหลอกมันมองเห็น เหม็นข้าวใจในโลกเก อยากนั้นนี่ให้มันมอม นะ เดินกินลมลอสาน้ำไอแสงเย็นสงัดเงียบทั้งสงบเย็นจังสี่คือดังน้ำวายุสา นั้นที่ยาใจชุ่มชื่นจึงขึ้นยางขึ้นทางเหนือ ยินพวกเมียเถียงกันด่าหอดอุ้งนอสาเสือ นะ เมียว่าผัวไปเป็นหนี้บ่มีเงินสิใส่เพื่อนกูจะหูเลือกเกินเมียด่าผัวผัวตอบโต้เกิดตีขาวดากัน ออกจากหันประมาณตัว30 วา ได้ยินเสียงตกกา เวทนา หาย จากไผ่ตายไผ่ไข่จังแวะไปผ่านข่าวจึงได้รู้เรื่องราวลูกสาวงามบ้านใต้เธอเป็นไข่ว่าป่วยตาย นะนายช่างความผู้พ่อกับทั้งแม่ได้ยี โอนทั้งและตูนทั้งเสียดายดันแดกสันหาย นะ วัยของเธออายุร้อนเกิดปีเดียวกับเฮานอ สาวสมัยอายุ16ตายโอ้ยออกมาเที่ยวกับเจอคนตาย วัยของเธออายุร้อนเกิดปีเดียวกับเฮานอว่า อโหโอนอ บ่นักตายขอก่อยขอไว้น้อยนุ่มขาน้อง พวกผู้ญาติพี่น้องไผกระจมว่าเสียดาย เมืองบ่ตายบ่มีเลย อยากอย่างนี้ให้มันพ้น นะมนุษย์คนเวียนว่ายน้อยก็ตายเดี๋ยวก็เกิดแม่นบ่แม่ตายแล้วก็เกิดวนเวียนมนุษย์คือมดแดงไตขอบดงบ่คงมันว่าเตียงสางนะ บอนมันเพียงว่านั่นก็คือว่าปราณิพานัง เคยฟังองค์พระสัมมา เทศนานอกบอนว่าเอา นะอันใดก็ว่าสู่คำสอนพุทธเจ้ามาแม่เนาะ โอ้ คำสอนพุทธเจ้า ช่างสักกิ่งแน่วแน่บ่เลือกเฒ่าบ่เลือกแก่ซุ่มปั้นกลางหนุ่มหน่อยก็ตายได้ผู้สุวัย นะ การทำดีท่อนั้นใส่ก็คือดังเดียวกัน บ่เลือกการเวลา อายุใส่วันเสาร์ นะ เราต้องหนีไปสร้างบำเพ็ญเพียรถือบวชบวชจริงๆบวชให้ได้ไผสิห้ามก็บ่ยอมนะ แม่นพ่อแม่บ่เห็นพร้อม บ่ยอมง่ายทางทำดี จะต้องหาวิธีการบวชเรียน นอกจนได้ นะ อารุณใส่เสิงฟ้า ที่ว่าวัน น้อมือ มาไอ จังไปแจ้งความในใจ พอขึ้นบ้านเด้อพ่อ จังไปแจ้งความในใจ ใครให้พ่อแม่หู นะ บอกว่าลูกสิบวชแท้ ในใจปวงสวงมา โน พอกลับเฮียนเด้อพอ โอ้